เอ้ยเรียกมามีอะไรวะแนน
โหยพี่ โรงงานฉันปิดตัวลงอ่ะที่โรงงานพี่รับสมัครคนเปล่าวะฉันไม่มีงานทำเลยอ่ะ
โอ้ยไม่รับแล้ว
อ้าวคนเต็มเหรอ
เปล่าโรงงานก็เพิ่งโดนปิดเหมือนกัน
เอา
เนี่ยเพิ่งโดนลอยแพมาเมื่อวาน
โหยนึกว่าจะมีความหวังกับพี่บ้าง
โอ้ยมีความหวังอะไรหวังลมลุงแรงๆกันดิ
เฮ้ยเราลองหางานใน Google ดูไหม
เออเออเอ้ยลองดูดิ
อยากทำงานได้เงินเดือนแสนห้า มี เลขาส่วนตัวรถประจำตำแหน่งหาได้ที่ไหนคะ
เออ
หางานขนาดนี้ไปตายแล้วเกิดใหม่เป็นลูกเศรษฐีเถอะ อีกฝ่าย
จ้า เฮ้ย อันนี้มีอะ รับสมัครขายของออนไลน์รายได้ดี
เฮ้ย
หนูทักไปคุยนะ
อ่ะ
รับสมัครแอดมินขายของออนไลน์ใช่ไหมคะหนูและเพื่อนสนใจอยากสมัครค่ะงานเป็นอย่างไรคะแอดมินขายของออนไลน์คอยรับออเดอร์ส่งออเดอร์ถามตอบลูกค้างานสบายๆมีมือถือก็ทำได้
ถามคนนี้รายได้เท่าไหร่
รายได้เท่าไหร่คะบังเอิญว่าสินค้าของเราขายดีเฉลี่ยค่าแรงน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นต่อเดือนพี่
โอ้ยสี่ห้าหมื่นต่อเดือน
อืม
นี่เจ๊
อ๋อ
มันจะจริงหรือเปล่า
คือตอนนี้หนูสนใจมากต้องทำอย่างไรบ้างคะ
เออนั่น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 
ง่ายมากแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็พอ
อืม
แล้วคุณก็ไปเปิดบัญชีกับเปิดซิมมือถือ
โอ้ยง่าย
เอ๊ะผมว่าแปลกๆนะมันเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยเจ๊
เฮ้ยไม่ใช่บัญชีม้าหรอกถ้าบัญชีม้าเขาต้องมาเอาเราไปเปิดโดยตรงเว้ย
เฮ้ยเมื่อก่อนนะมันอาจจะจริงแต่เดี๋ยวนี้ตำรวจเขาเข้มงวดรูปแบบมันเปลี่ยนใหม่ไงครับ
เฮ้ยเขาส่งมาอีกแล้วว่ะ รับประกันรายได้ห้าหมื่นอัพสวัสดิการครบ
พี่ตกลงเว้ย
งั้นเราสองคนตกลงสมัครค่ะ
เออ
ผมเตือนแล้วนะ
เฮ้ย
อุ้ยนี่พี่ดูดีกันขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยเออวันก่อนนี่ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมคิดผิดไปอะครับ
นี่วันนี้เงินเดือนจะเข้าวันแรกด้วยนะ
พี่แต่งตัวหรูขนาดนี้นี่เงินยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
ก็จะได้วันนี้แหละ
นี่แล้วถ้าเกิดพี่ไม่ได้เงินนี่จะทำยังไงเนี่ยพี่
โอ้ยมันต้องได้อยู่แล้วพอมันได้เงินเราก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายเงินนอกระบบแล้วเงินก็ยังเหลืออีกเยอะแยะเลย
แล้ววันนั้นน่ะพี่ไปกันสองคนน่ะเขาทำอะไรให้บ้างอะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไปเปิดบัญชีกับเปิดซิมมือถือ
อยู่ที่เรา
โอ้ยอยู่ที่เขาสิ
นะ
ก็เขาให้เปิดมันจะอยู่ที่เราได้ไงมันก็ต้องอยู่ที่เขาสิ
เออนั่นดิ
เอาไปอยู่ที่เขาได้ยังไงอะทั้งซิมทั้งบัญชีอยู่ที่เขาโอ้โหค่า โอ ที พี ก็สบายเขาเลยสิครับ
โอ้ยก็เขาบอกว่าไปเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะเอาเข้าระบบธุรกิจของเขาแล้วเขาก็โอนเงินมาให้
พี่สองคนน่ะโดนหลอกแล้วครับบัญชีม้าแน่เลยเนี่ย
เขาเอาไปสมัครงานแกนี่มองโลกในแง่ร้ายว่ะ
เออใช่
นะครับตามใจพี่เลยครับตามสบายเลยครับ
โอ้โหก็มีคนอย่างนี้ไงประเทศชาติถึงนี้เจริญเก่งเสือ
ไอ้สองคนนี้เลยครับคุณตำรวจจับมาเลยครับจับมาเลยครับคุณตำรวจจับมาเลยจับมาเลยฮะ
เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณตำรวจเดี๋ยวครับ
ล็อกมาเลยฮะ
ค่ะ
เออจับผมเรื่องอะไรครับ
ใช่ค่ะจับผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดค่ะ คุณชื่อสมชายจ้องถังยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนคุณชื่อวิภาวับแช่วับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณทั้งสองคนมีชื่อในหมายจับคดีฉ้อโกงหลายคดีเลยค่ะ
โอ้โห คุณตำรวจครับชีวิตผมเนี่ยไม่เคยโกงใครสาบานต่อหน้าพระถังซัมจั๋งก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะดิฉันก็ไม่เคยโกงใครอุ้ยคุณตำรวจไปเอามาจากไหนคะเนี่ย
จะไม่เคยโกงได้ไงก็ฉันเนี่ยสั่งเท้าแตะกับแกไปเป็นเดือนแล้วเนี่ยของยังไม่ได้เลย
แล้วไหนจะครีมหน้าเด้งของฉันอีกสั่งไปตั้งสามลังโอนไปเป็นเดือนๆแล้วก็ยังไม่ส่งของมาให้ฉันอีก
เอ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะคุณโอนเข้าบัญชีใครคะไม่ใช่บัญชีฉัน
บัญชีคุณนั่นแหละชื่อบัญชีก็เป็นบัญชีคุณวิภาวับแช่วับ
ส่วนของฉันเนี่ยนะก็แกเลยไอ้สมชายจ้องถังย่า
เออผมว่าพวกผมถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้าแล้วครับเพราะพวกผมเนี่ยไม่เคยขายรองเท้าแตะขายแต่ผ้าออกกระแลครับ
เรื่องนั้นเนี่ยต้องสืบสวนกันอีกนะคะ แต่เจ้าของบัญชีม้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีโทษค่ะ
อุ้ยสมชายยังไงก็ไม่เกินสามร้อยหรอกค่าปรับอ่ะ
ใช่ใช่สามร้อยเอง
ปรับสามแสน บาท หรือติดคุก สาม ปี หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ เปิดบัญชีม้าเนี่ยเป็นโทษอาญาหนักเลยค่ะ
เปิดบัญชีม้าโทษทั้งจำทั้งปรับเลยครับ
ใช่ค่ะจำเอาไว้นะคะ อกหักก็แค่เสียน้ำตา แต่ถ้าเปิดบัญชีม้าติดคุก สาม ปีเลยนะคะ
ไปครับไปไปไม่เป็นหรอกครับ เอากาแฟมาด้วยนะครับยังไงก็ไม่มีกินครับไปเลย